สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องจ้าพ่อก็ส่งแม่น้องเท็นพี่น้องจ้า แทนแทนแทน ลุงอยู่ไหนครับ พี่น้องเอ้ยดีใจแล้วก็ตื่นเต้นทั้ง ตื่นเต้นทั้งดีใจพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ผู้พี่น้องป้องไป ลุงเท็น ลุงเท็นดีใจแห้งจะหนีบ่นะนี่ พี่น้อง มีพี่สาวคนสวยมาจากบุรีรัมย์เนาะ เพิ่นมาเซอร์ไพรส์พี่น้องเอ้ย กอง
ว่ามาตอนบ่ายตั้งตัวไม่ทันเลย ครับผม
กองเต็มบ้านเลย
นี่ไงพี่น้องของฝาก ครับผมก็เดี๋ยวขอขอบคุณนะครับผมพี่ที่มาจากบุรีรัมย์เนาะครับผมขอบคุณ
ใช่ พี่
อ๋อคุณเจริญขอบคุณมากๆครับผมที่แวะมาเยี่ยมครับผมวันนี้ก็ดูของ เยอะแยะมากมายเลยครับผมที่ซื้อมาฝากเด็กๆแล้วก็
ก่อนอื่นก็ขอบคุณ
พวกผมครับผม
คุณพี่หลายๆเด้อที่มาเยี่ยมมายามน้องหนุ่งเนาะเพิ่นบอกว่าวันนี้เพิ่นก็ติดธุระ
อ่า ครับ ครับว่าใช่
จะทำบุญให้พ่อให้แม่แต่ก็ต้องแวะมาหา
ใช่
แม่น้องเทนก็บอก
ว่านัดไว้แล้วนัดกันแล้ว
<coughs> นัดกับแม่น้องเท็นแล้วมันต้องมาหาให้ได้
ครับผม จ้ะ
สำคัญที่สุดขอบคุณมากๆพี่เด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับขอให้ร่ำรวยครับผม จ้า
เฮงเฮงรวยรวยเด้อของฝากบักหลายๆเนาะ
ครับผม ครับ
เป็น FC คนแรกเลย ดีใจปั้มก็ใจถึงเนาะ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อร่ำๆรวยๆสวยๆกว่าเก่าเด้อพี่เด้อ
ขอบคุณครับผม ครับผม ต้องไปในที่การงานขอให้มั่งมีครับผมรวยๆครับผมยิ่งขึ้นไปครับผม
ค่ะ สาธุแล้วก็มีค่าขนมนำเด้
ครับ
ค่าขนมเดี๋ยวเราไปรุ่นคลิปต่อไปเนาะ
ครับ มีทั้งของฝากด้วยมีทั้งนั่นอีกครับผม
ถ้าค่าขนมลูกร้านเนี่ยแล้วก็ของกินพร้อมพี่น้องไอ้ปอดถูกลุงเอ้ย
ครับผม นี่เยอะแยะมากมายครับผมดูของเยอะแยะเลย แล้วก็ไม่มีอะไรฝากแม่กลับคืนด้วยไม่มีอะไรเลย
เฮากับเรียงฝากถูกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
คนนานเฮาว่าเพิ่นสิมาบ่ายโมงมาแล้วเพิ่นติดธุระ
ได้
ติดตลาดก็เลยมาฮอด จักโมง10 โมงปลายเนาะก็ซื้อของมาเยอะแยะเลย
ครับ
ผลไม้หลากใหม่โคตรถูก ยังเลย
เนื้อพวกดีพวกอันนี้
ป้าตัวจีนงัวของพ่อน้องเท็นหมากพี่
ครับ อืม
คุณน่ะป่างัวน้องเท็นผักอยู่แล้ว
อืมใช่ครับผม
โอ้มันหาลูกโอ้ย
ประมาณนั้นแหละ
อ๋ออันนี้เนื้อหมู
มันจะโลละ200-300มั้งนี่เนื้อวัววัน
สองสามร้อย
ได้แพงอยู่
อ๋อ
ได้ประมาณนั้นแหละ
ยันหาโลอยู่เลยจะยกนะคะลุง
ครับ ได้อยู่
จะยกไปทางเจ้าตรงนั้น
เออได้อยู่เลยครับผม
หา6 โลหัวจักเนาะ
ครับ หนักอยู่ประมาณนั้นแหละครับผม
เฮาก็บ่
นี่
กล้าถามมันเด้อเพิ่นว่า
เงาะอีก
อยู่ประเทศเมืองนอก
ครับ
เพิ่นมา
แม่ก็มาแกรีบด้วยเนาะเดี๋ยวว่าไปธุระด้วย
คุณแม่เพิ่นก็มารีบแน่ทั้งพี่ทั้งแม่นั่นแหละ
ครับ
เพิ่นก็รีบแน่ตั้งใจมาหาเฮานำเพราะว่าคนในบ้านยังรอเพิ่นอยู่ล่ะทำบุญให้พ่อให้แม่เนาะ
ครับ
โอ้ โธ่หิวจนแขนกล่องมันได้หมูอะลุง
ครับ
โอ้
อืมอืม
ถือใจน้องเท็นอยู่ดอกนี่นะ
ครับผม นี่ไง องุ่นก็มีพี่น้องดูอันนี้
ลองกอกลองกองเนาะ
ครับ ส้มแตงโม
แตงโม
ครับผม
เนื้องัวเนื้อหมู โอ
มาอยากเจ้อน้องน้ำกับน้องเท็นน้องเน็ตไม่โรงเรียน
อยากมา อยากเจอน้องน้ำกับน้องเท็น กับ
เด็กน้อยไปโรงเรียนวันนี้เสียดาย
ไปโรงเรียนพี่เอ้ยเฮ็ดจะได้ละเพิ่นคันบ่มาเสาร์อาทิตย์นี่บ่เห็นหลานแต่ละคันสินัดร้านใหม่ให้ร้านอยู่โรงเรียนมื้อหนึ่ง
ครับ นั่นแหละ
เพิ่นก็
ก็ต้องรอรอบหน้าถ้า
<coughs> มีค่าขนมให้ลูกให้หลานแหน่แต่ว่าถ้าเบิ่งเนาะ
ใช่ ใช่
ว่าไผเนี่ยสิถือเลขนำเฮามื้อนี้ ขอบพระคุณพี่เอ้ย
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผม
ให้พ่อเทียนขอบคุณภาษาเขมร
ก็ผมขอบคุณ ผม
อ๋อ
จอเจิญกลุ่มเนียนบัตรเด้อเดตายกរបស់យុស្លេអយចង់បងចង់ នោះហើយចង់ម៉ែនោះហើយបាទអរគុណច្រើនច្រើនបាទครับผมขอบคุณครับ
ร้านเพิ่นก็รีบเนาะสิไปหาหมู่อยู่มาจากเมืองนอกอีก
เพราะว่าต้องไปซื้อของมาเตรียมของไปทำบุญด้วยวันนี้
แล้วก็
แม่มาแป๊บเดียวแกต้องรีบไปแล้วเมื่อกี้แป๊บเดียว
เพิ่นก็
รวมมายังไม่ถึง10 นาทีมั้ง ประมาณนั้นแหละ
ยังมาถึงนั่งยังไม่ถึงอะไรเฮาก็บ่มีหยังฝากดอกพี่น้องเอ้ย
ครับ ครับ
แล้วก็ได้พักไอ้ผักปล้องนั่นแหละกับแมงขนูน
ครับ
บ่มีหยังฝากคุณแม่เลย
ครับผม มาไม่ ยังไม่ถูกจังหวะนะถ้ามีพวกหน้าเห็ดหน้าอะไรที่เราไปหายังพอได้ให้บ้างแค่
มาแบบ
มันไม่มีอะไรยังแห้งแล้งอยู่ผักผักอะไรก็ได้แค่นั้นแหละอย่างว่า
เฮาก็สิแบ่งแตงโมให้ยายกินนำเนาะ
ครับ แล้วก็แบ่งไปให้ยาย แกกันนั่นอยู่
อันนี้ไปกินนี่เนาะ
ตอนนี้ก็ ได้ พวกผลไม้แบ่งไปให้ยายกินบ้าง
มากินกับแตงโม
มันแกชอบถ้าแกมองแกเคี้ยวได้
เพราะว่าถ้าให้กินเงาะพี่น้องเขาอยากติดคอเราบ่มีหยัง
ใช่
เพราะมีแขวอยู่สองเหลี่ยมเนาะ
แก ไม่มีฟัน ถ้าส้มมากินได้พวกส้มพวกไอ้นี่พวกผลไม้อ่อนๆเนี่ยกินได้อยู่แต่งอกพวกแกแกะไม่ได้แกไม่มีนั่น
เงาะเดี๋ยวติดคออีกซวยอีก
เพราะว่าตาแกมองไม่เห็นด้วย ครับ ตาแกมองไม่เห็นด้วย
เดี๋ยวไปหายายด้วย
ได้
แต่ว่า มาในความรีบเนาะเราแบบ
มีธุระ
โอกาสหน้าพี่ โอกาสหน้าถ้าบุญเราบุญถึงบุญหอดจอดถึงคือมื้อนี้ก็ได้เจอกันอีกเนาะ
ครับ
ได้ให้พอน้องเท็นนั่น เก็บของกันเนาะ
ครับผมเอาของไปแช่ไว้กลัวมันจะเสียครับผม
เป็นครั้งแรกนะใช่ไหมพ่อเท็น
ครับผม
เป็นครั้งแรกที่ได้รับของเยอะ
เรายังไม่ได้จัดบ้านจัดอะไรเพราะว่าเห็นแม่ก็บอกว่าแม่จะมาตอนบ่ายเนาะแล้วก็ยังไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้อะไรเลยหมดเลย
แตงโมก็3 หน่วยพี่น้องหมูนะประมาณฮะ
ก็จะทำ ข้าว อี
คอยว่ายัน6 โลพุ่นลุงเอ้ย
ครับ มีแต่ปากบางกับเนื้อเนี่ยเนื้อวัวแพงนะเนี่ยปากบางด้วย
ถือใจลุงเท็นแล้วเนาะ
ครับ ยอดเลยพี่น้องเลย
ขอขอบคุณพี่หลายๆเด้
ครับผมครับ
ออายุมั่นขวัญยืนเนาะเฮงๆรวยๆขอให้ถูกรางวัลที่1วันที่1เด้อพี่เด้อ
ครับผมร่ำรวยร่ำรวยครับผม
ค่ะ โอ้ยมากันเลยว่ากันน้อยเดียวหนึ่ง
อืม
เพิ่นก็ให้สงสารเฮาเพิ่นว่าฝากคิดถึงบอยด้วยเด้อว่าซั่น ตอนนั้นยายกับตาเสียเพิ่นก็ฝากเงินมาทำบุญอยู่เพิ่นว่า พี่ก็ไม่มีพ่อมีแม่ไอ้เราก็น้ำตาตกในเลยเขาเว้ามาแบบนั้นเนาะแต่ก็สู้พี่น้องเอ้ย
ครับ
สู้ต่อไปนั่นแหละ ชีวิตเราต้องสู้ มะม่วงก็3หน่วยสิแบ่งไปให้ยายแน่
อืม
เพราะว่า องุ่นก็กินได้อยู่เนาะ
ได้
ยายอ่ะ
ไปกินได้ตัวไหนบอกกินได้
หนูขอแบ่งให้ยายด้วยเด้อพี่
ได้แล้วแบ่งให้แกกินบ้าง
แต่เงาะนะหนูไม่ให้เพราะว่ากลัวติดคอเขาแต่ลำบาก
ใช่มันกินยาก กินไม่ได้
จ้ะ
แต่พวกองุ่นพวกส้มพวกอะไรนี่พอได้อยู่แตงโม
ค่ะ
ถ้าไม่งั้น แกยิ่งมองไม่เห็นดู ฟันก็ไม่มีเดี๋ยวก็เคี้ยวไม่ได้
ฟันเหลือ2ซี่หนึ่ง หรือว่า
กลืนไปกลัวติดคอ
แม่น นี่ก็จะเป็นในครั้งแรกของครอบครัวแม่น้องเทียนพ่อน้องเทียนที่ได้รับของเยอะมาก
ครับผม
จากผู้ใหญ่ใจดีจากพี่ใจดีเนาะทางบุรีรัมย์เฮาก็ ว่าบ่ถือพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นแฮง
อืม
แบบว่า คุยกัน เคยถ่ายกันทางแชทเนาะทักหาเฮาว่าเพิ่นสิมาหา วันที่อัน30เด้อพี่จะมาหาเด้อเพิ่นว่า เฮาก็แล้วแต่เนาะแบบว่า เฮาก็บ่เชื่อเพิ่นสิมาหาอีหลีพี่น้องเอ้ยแบบบางทีก็ เดี๋ยวพี่มาหาจังซั่นจังซี่ก็
หายเนาะแล้วก็ว่า
หายไปเลยหั้นนะเฮาก็เลยแบบถ้ามาแล้วก็
บางคนเรารอก็ไม่ได้มาอย่างนี้นะเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ
ค่ะ บางทีเฮารอเพิ่นก็บ่ได้มาเฮาก็เลยแบบ จ้ะอันนี้เพิ่นใจเด็ดอีหลี
มันก็บอกตอนบ่ายเนาะบอกจะมา
ใจเด็ดใจปั้มอีหลีพี่น้องก็บุกมาฮอดเฮือนเฮาแบบ ก็ ดีใจตื่นเต้นแฮงนั่นแหละป้าพ่อน้องเทนไปค้นของใส่ตู้เย็นไว้
ได้ ครับผมเก็บของแล้วครับ
ป้าโธ่
มัดไว้ก่อน
ตื่นเต้นดีใจที่สุดเลยเฮาน่ะจนเว้าบ่อยากออกพุ่นแหละ มาฮอดแล้วก็เลยเข้าฮอดโคกสวายอีกเด้เลยฮอดบ้านป้าแมว
บอกเลย
<coughs> แป๊บเดียวอยู่กับม.11มาถึงนี่
อืม
หลานชายผม
ก็ บอกแม่กันแล้วบอกว่าประมาณ1 กิโลจากกองตำรวจมาบ้านเราก็แค่กิโลเดียว
แป๊บเดียวรถเก่งด้วย
1 กิโลรถเก๋งก็เหยียบปื๊ดมาแป๊บเดียวบอกถึงแล้วเลยซอยเลยบ้านอีกต่างหากเมื่อกี้นะ
จ้ะ
ใช่ แป๊บเดียว
ครั้งแรกแม่น้องเทนบอกว่าอยู่หมู่9เนาะ
อ่า
ตำบลนาบัว
อืม
บ้านโคกสวายทีนี้น้องก็พิมพ์เข้าไปไม่เจอไม่มีไง
มีแต่บ้านสวายทางโน้นเหรอ
ใช่ก็เลยไปเจอสวายหนูทำบาปน้องเนาะ
เพราะเป็นตำบลใหญ่ใช่ เลยไปทางนั้นเอาคนละที่เลย
<coughs> ก็เลยให้คุยกับพ่อน้องเทนว่า อยู่ ไอ้ตำบลนาบัว
ก็บอกว่าบ้านไหน
บ้านตางอน
บ้านทางงอนสายสุริประสาทเขารู้เลยกิโลเมตรที่12พอดีเลยเขาจะรู้เลยบอกกิโลเมตรเลยวันกิโลเมตรที่12สายสุรินทร์ประสาทเขาจะรู้เลยเพราะเป็นสายหลักเส้นเนี้ยเป็นเส้นเข้าอำเภอเมืองอำเภอ สุรินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์
ค่ะ ไปพ่อน้องเท็นเอาหมูเอาอะไรไปเก็บ
จ้าครับผมเก็บของกันครับผม
เก็บของกับพี่น้องจ้าเดี๋ยวมันสิถ้าเรียกแบบมาฮอดใส่ไปใส่ตู้เย็นนะนั่งคุยกันเลยหนึ่งแน่เห็นว่าก็ได้
ยังไม่ได้คุยกันไม่ถึง10 นาทีเลยไปแล้ว โอ้ยได้เลยครับพี่น้องเอ้ย
โอ้หิวจนแค้นกล่องพี่น้องเอ้ย นี่แหละบ้านนะพี่เอ้ยคือพี่มาเห็นนั่นแหละ ผลไม้เขาก็สิแบ่งอันให้ยายแน่แตงโมแหละ กับส้มนำเนาะองุ่นนำ <coughs> สาธุบุญนำเด้อพี่เด้อ ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆเนาะอายุมั่นขวัญยืน ทำบุญให้พ่อให้แม่กะเจริญก้าวหน้าเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ วันนี้ก็เซล่าเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และขอบคุณพี่คนสวย จากบุรีรัมย์เนาะ
ครับผม
ที่ซื้อของมาฝากเต็มบ้านเลย
ขอบคุณครับผมเอาคุณเจริญครับผมขอบคุณคร
ไปัแล
บไม่มีอะไรครับผมสวัสดีครับผม
้วสบายดี